กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นคลิปด่วน ด่วนพิเศษเลยครับ เนื่องจากว่าเมื่อตอนเย็นนะครับ เย็นของวันนี้นะครับ มีคนเข้าไปคุยกับผมใน Facebook นะครับ ในกลุ่มเนาะ เขาถามว่า เกมเนี่ยมันสามารถเซฟจากเครื่องนึงไปเครื่องนึงได้ไหมนะครับ ซึ่งตามหลักของเกมนี้คือมันทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันทำไม่ได้ <laughs> คือถ้ามันทำได้มันจะดีมากเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้แล้วกัน คือตัวเกมอ่ะมันสามารถเซฟได้แค่ว่า ไอตัว Double Speed อะที่เราซื้ออะมันสามารถเซฟไปใช้ที่เครื่องอื่นได้ แต่ไอตัวเกมที่เราแบบ summon มาเนี่ยเราเล่นมามีหินมีเงินเท่าไหร่เนี้ยเอาไปไม่ได้ อันนั้นต้องเริ่มใหม่นะครับอ่ะอันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ว่า เขาถามมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็พยายามหาวิธีว่าทำยังไงนะ มันต้อง connect ยังไง หรือมีวิธียังไงนะ กดนู่นกดนี่ไปเรื่อยเปื่อย สุดท้ายมาเจอตรง mailbox ตรงนี้ครับ ตรง mailbox ตรงนี้นะครับ จะมีแจกหินเขียวครับ ดูครับ มีทั้งหมด 7 อันนะครับ 7 เมลนะครับ ซึ่งเมลอ่ะดูจากภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเขาจะแสดงความยินดีกับฮ่องกงนะครับ ที่ได้เหรียญในกีฬาโอลิมปิก ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นโอลิมปิกเนี่ยโตเกียว 2021 นี่แหละครับ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าเมลตัวเนี้ยมันจะหายไปเมื่อไหร่ นะครับ ผมไม่รู้มันมาเมื่อไหร่ด้วย ไม่รู้ว่ามันมาเมื่อไหร่ และมันจะหายไปเมื่อไหร่ ซึ่งมันทำให้ผมต้องทำคลิปด่วนนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่ รีบเข้าไปเก็บเลยนะครับ ผมว่ารีบเข้าไปเก็บด่วนเลย ผมไม่รู้มันจะหายไปเมื่อไหร่เหมือนกัน หายไหมไม่รู้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ดูสังเกตนะครับ อันนี้คือ new player welcome เลยนะครับ ซึ่งเมลเนี่ยผมไม่เคยเปิดเลย ไม่เคยเปิดเลย เนี่ยเพิ่งมาเปิดครั้งแรกนี่แหละ เลยยังเป็น new player อยู่ คิดดูก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ หินผมมีอยู่ 6,000 นะ 6,000 ถ้วนๆเลยนะ เรามาดูกันว่า 7 เมลเนี่ย มันให้หินเขียวทั้งหมดกี่ก้อน นะ แล้วผมก็จะสุ่มให้ดูเลยแล้วกันว่า ได้มาทั้งหมดเนี่ย จะได้ตัวสีทองกี่ตัวอย่างนี้เลยนะ ซึ่งก่อนที่จะกดเนี่ย ก็เรียกว่าต้องขอบคุณบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปถามผมในกลุ่มของ Facebook นะครับ ว่าพี่มันสามารถเซฟไปเล่นอื่นได้ไหมนะครับ ซึ่งมันเป็นที่มาทำให้มาเจอตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้อง ขอบคุณเขามากครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณเขามากจริงเป็นความบังเอิญที่ขอบคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเปิดกันดูดีกว่าจะได้กี่ก้อนนะครับ มาเก็บเมล300นะ เมลแรก300เมลที่2 267เอ๊ะมันให้เท่ากันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจมันให้เท่ากันหรือเปล่านะ แต่มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ดีกว่านะ เมลที่3 300เมลที่4 100เมลที่5 100เมลที่6 100และเมลที่7อีก100นะครับ รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ก็ ตอนแรกมี 6,000 ใช่ไหมจากนั้นรวมกันแล้วก็เป็น ได้มาทั้งหมด 1,167 ก้อน นะครับกดตรงนี้สิไปกดเริ่มใหม่ทำไมเมื่อกี้ จากหินเขียว 6,000 นะครับกลายเป็นหินเขียวทั้งหมด 7,167 ก็ลบกันแล้วปุ๊บก็แสดงว่าเราได้หินเขียวจากเมลเนี่ย 1,167 ก้อนนะครับ ถ้า 1,617 ก้อนเราก็สามารถ สุ่มได้ทั้งหมด 1,100 เป็น 1,100 สิ เดี๋ยวนะ1 1 1เดี๋ยวนะ1,160 ก็ตีเป็น 1,160 แล้วกันเนาะ ก็ 1,160 ครับหารด้วย 10 ก้อนเราก็จะสุ่มทั้งหมด116 ครั้งนะครับมาดูกันว่า มันจะได้ระดับสีทองหรือเปล่านะครับนะมาดูกัน มันจะต้อง เป็นเท่าไหร่นะ มันจะต้องเหลือ 6,000 กับอีก ต้องเหลือ ไหนนะขอลดนี้เป็น7167ลบ 6,000 มันต้องเหลือเฮ้ยลบ 1,067มันต้องเหลือใกล้ๆ 6,000 ประมาณนั้นแหละอ่ะผมจะสุ่มครั้งละ300 ก้อนนะครับซึ่งเราจะไปเก็บหินม่วงได้ทั้งหมด9ก้อนนะ1 2 3 4 5เมื่อกี้ออกแล้วนะ6 7 8 9 10 11 12 3 4 5เอาไม่โดน6 7 18 19 20 21 2 3 4 5 16 17 18 9 30โอเคได้ระดับ ได้ระดับสีทองมา1ตัวนะคือเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นมังกรน้ำแข็งเนาะ เห็นไหมพอครบ30ครั้งปุ๊บเนี่ยก็มาเก็บตรงนี้9ก้อนนะครับ9สีม่วง9เม็ดครับ ไปดูต่ออีก30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย 12 3 14 15 16 17 18 10สุดยอดตัวนี้สุดยอดครับสุดยอดคุ้มมาก19 20 21 22 23 14 25 26 27 28 29 30โอเคก็ได้ทองมาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะเป็นทองที่คุ้มมากด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะมาอีก300 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 12 13 14 25 16 17 18 29 30รอบนี้ไม่ออกสักตัวเลยแฮะ <laughs> น่าผิดหวังจริงๆเลยให้ตายสิครับ มา อีก260เพราะฉะนั้นก็26ครั้งเอาตีไป30แล้วกันอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 17 18 9 20 21 22 3 4 15 16 17 28 9 30โอเคไม่คุ้มเลยครับ ได้มา2ตัว ก็จะมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับว่า หินสีเขียวตรงนี้นะครับ พยายามเก็บให้มันลงเลข0ข้างหลังมันนะครับให้มันลงเลข0หรือเลข1ผมรู้สึกว่าถ้าเลข0กับเลข1เนี่ยเวลามาสุ่มอ่ะกาชามันจะได้ตัวที่ดี รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ด้วยประสบการณ์ที่เล่นมาไม่รู้มันจริงไหมนะแต่ด้วยความที่เล่นมาเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลย แนะนำว่าให้ลงเลข0หรือเลข1นะครับแล้วมาสุ่มนะครับ ก็ ประเด็นหลักก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงเมลนี่นะครับ โอเคละ คือ ใครที่ไม่รู้นะครับ หรือยังไม่ได้เก็บนะครับ เหมือนหรือเพิ่งรู้เหมือนผมเนี่ย ก็ขอบคุณคนคนนั้นนะครับอย่างที่บอกก็เพิ่งรู้เหมือนผมเนี่ย ก็ให้รีบเข้ามาเก็บนะครับว่าผมไม่รู้ว่า มันเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วมันจะหายไปเมื่อไหร่ หายไปไหมก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองเข้ามาเก็บ รีบเข้ามาเก็บแล้วกันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็พยายามขยันในการ เช็คเมลตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อมันจะมีมาอีกเนาะ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ รีบด่วนเลยครับ เป็นเมลเป็นเพียงเป็นคลิปด่วนด่วนมาก รู้เมื่อกี้แล้วก็ทำตอนนี้แล้วก็อัพลงเลยภายในวันเดียววันที่ 8 สิงหานี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。